มุมมองการเทรดทองของโค้ชกอล์ฟนะครับวันนี้แต่ต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้มีการเทลงมานะครับประมาณ 1,000 กว่าจุดนะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ขึ้นไปประมาณเกือบ 3,500 จุดนะครับตอนนี้มีการเด้งขึ้นไปประมาณ 1,000 จุดแล้วนะครับแต่โครงสร้างใหญ่โค้ชกอล์ฟก็ยังมองว่านะครับวันนี้เนี่ยจะเทรดแบบย่อ B ย่อ B ขึ้นไปนะครับและพิกัดแรกที่โค้ชกอล์ฟจะมีโอกาสย่อ B ขึ้นไปนะครับก็คืออยู่ที่ 12 ครับถึง 08 ฮะอยู่โซนนี้เลยนะครับแล้วก็โซนต่อไปครับอยู่ที่ 2596 ครับถึง 2590 ครับอยู่โซนนี้เลยนะฮะแล้วก็โซนสุดท้ายครับจะอยู่ที่ 2563 ครับถึง 60 เลยนะครับแล้วกรณีที่เขาจะเด้งขึ้นไปก่อนแล้วเราจะหาจุด S นะฮะเพื่อ S เพื่อ B นะทุกคนนะครับก็คืออยู่ที่ 52 ถึง 56 ครับโซนต่อไปครับก็คืออยู่ที่ 75 ครับนะ75 ถึง 78 ครับแล้วก็โซนสุดท้ายครับก็อยู่ที่นี่เลยฮะ90 ครับถึง 94 เลยนะก็นะครับเทรดตามโซนแบบนี้เราสามารถรอเทรดได้ทั้ง2หน้านะเหมือนเมื่อคืนนะครับโซนที่ให้ไว้นะฮะใครยังไม่ดูลองไปดูย้อนหลังนะครับก็คือ 58 นะครับแล้วเขาก็ลงมาประมาณ 3,000 กว่าจุดเลยทีเดียวนะครับก็ใครอยากจะมี IRT Indicator ดูแค่ 2 จุดก็สามารถที่จะวางแผนแล้วก็สามารถหาจุดเข้าจุดออกได้แบบง่ายๆมือใหม่สมควรต้องมีไว้นะฮะก็ติดต่อมาได้เรามีการแจกให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะฮะส่วนใครที่อยู่กทมนะครับวันที่1ธันวามีสอนแบบจับมือทำเจอตัวนะฮะไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันได้เลยนะครับขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้านะครับ